ช่วงนี้มาอัปเดตความรู้ดีๆ เพื่อสุขภาพกับโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพ ร่วมกับสสส และวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้รับผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ที่สนใจเพียงรอบละ 20 ท่านเท่านั้นนะคะ และในครั้งนี้เรามายกระดับปรับเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบฉบับลดเค็มลดโรคกันค่ะ โดยก่อนเริ่มกิจกรรมเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
มันมีคำคำหนึ่งที่พวกเราต้องเรียนรู้คือคำว่าโรคที่เกี่ยวกับ NCD คือโรคที่เกิดจาก พฤติกรรมการกินของคนที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรค
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนตั้งใจเรียนกันมากๆ เพราะสูตรนี้บอกเลยว่าเรียนแล้วนำกลับไปใช้ในกิจการได้จริง อร่อยแถมได้สุขภาพด้วยค่ะ ซึ่งเคล็ดลับในการทำน้ำซุปสูตรลดเค็มก็ง่ายมากๆค่ะกะหล่ำปลีข้าวโพดหวาน หอมใหญ่ หัวไชเท้า เปิดไฟอ่อนๆ ต้มประมาณ 4 ชั่วโมง ก็ได้เบสน้ำซุปก๋วยจั๊บเพื่อนำไปปรุงได้ตามสูตรนี้เลยค่ะ ซึ่งจากก๋วยจั๊บปกติจะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ 1,026.53 มิลลิกรัม เมื่อปรับลดแล้วปริมาณโซเดียมจะเหลืออยู่ 577.41 มิลลิกรัม ซึ่งลดลงไปถึง 43.75% ค่ะ และนอกจากจะได้สูตรดีๆ เพื่อสุขภาพแล้ว เรายังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริ ประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการลดเค็ม ยกระดับเพื่อสุขภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
จะทำยังไงให้โซเดียมน้อยๆ เวลาเราปรุงอาหารขาย
เราสามารถลดปริมาณโซเดียมลงได้เยอะมาก
ประทับใจในเรื่องของการฝึกอบรมค่ะที่ให้ความรู้ในเรื่องของการบริโภคเกลือว่ามีประโยชน์ค่ะ